อย่างจุ
ดู
โอ้ นิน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  นินใหญ่นินใหญ่มาแล้วครับนินใหญ่มาแล้วครับมาแล้วครับ มาอีกแล้วหนึ่งตัวครับ หนึ่งตัวอีกหนึ่งตัว ตัวใหญ่
สวัสดี FC ที่น่ารักทุกท่านนะครับที่คอยติดตามชม
เขาเคยมาแต่หมายเดียวน่ะ ตัวมันนี่แซ่ไปบ้านเลยน่ะ
กัน
ไว้แดดนั่น
ให้กำลังใจกันเรื่อยมานะครับแล้วก็สวัสดีท่านที่เพิ่งเข้ามาชมช่องทำมาหากินถิ่นไทยครับ มื้อนี้ก็พามาลุ้นเซียนยอครับบ่ได้มาหลายมื้อเซียนยอบ่ว่างก็เลยบ่ได้มาจักเทื่อ นี่เซียนยอก็พอมีเวลาว่างมื้อนี้มาลุ้นกันครับสิหมานบ่หมาน มากัน สี่เซียนยอครับมื้อนี้ เดี๋ยวไปลุ้นกันครับเป็นยังไง
นี่ก็ มาสี่เซียนยอสิหมานบ่หมานนะครับยอแรกสิเป็นยังไง เดี๋ยวมาลุ้นไปนำกันบ่ได้มาหลายมื้อนะครับ
ก็ลงมา ขาเนื้อขานั่นไม่เห็นกัน
นี่ฝาบอล
เย็น
ลืมชุดลุยน้ำครับ น้ำเปียกเลยบ่ได้เอาชุดมา ลืมบ่ได้มาหลายมื้อลืม เปลี่ยนขาย่อดิ
ขานี่เดี๋ยววะ ขาพี่
ปลากระเดือก นี่ก็ยังเงียบอยู่ครับ ยังบ่ทันเห็นตัวปลาวันนี้ ไม้ก็ถือว่าไม้ไหมอยู่ครับเบิ่งแล้วก็เสียนยอกันมาบ่ทันได้ มาลง ไม้มันบังปลา
ลมบ่นะเบียบ
ปลาก็บ่อนดี ยังเกาะเลย เกาะอะไรโอ้ อันนี้น้อยหนึ่งตัว เพียนท้องตัวหนึ่ง มาเริ่มมาแล้ว มันยอ4 เซนครับ โอ้เบิ่งยอขาดด้านนี้ดูหูยอทั้งทีดู ขาดโป่งใหญ่เลย นกกระยางอะไรครับที่เป็นลอกห่วยเป็นแม่น้ำป่าสักนะครับ นกกระยาง ยินเสียงอยู่เนี่ยเป็นเสียงนกนะนกหลายชนิด ลุ้นไปครับลุ้นไปวันนี้จะเป็นยังไง จะหมานปลานิลตัวใหญ่หรือเปล่า
นี่อย่างอ่ะ
เกาะดิ งักงัก
ว่าต้นไม้มันหก
ดูน้อยครับดูน้อย นี่ก็ยังเงียบอยู่ครับยังไม่เห็นปลา เป็นนิดน้อยตัวเดียว แต่ที่มีต้นไม้ครับ ยกไปเรื่อยๆลุ่นไปเรื่อยๆซ้ำนี้นะครับ ดูว่าที่ศกตอนใด สิมันตอนใดนะครับสำหรับยกยอที่เด็กมีอาหารหล่อนะครับวัดตวง ลุ่นไปนำกันโดนๆนะครับ วันนี้ ว่าตะเพียนคือยังดินแห้งเท่า มาแล้วครับปนินเดิมตัวเลข ปนินนะ ตะเพียนก็ถือไตยอ เอาหลุดละ ตั้งคุณเสียงเบียดอยู่ทั้งคุณแล้ว คนละมุม
บ้านมันเมืองมัน
กำลังหน่อยเด้อ ปลาห่างครับห่าง โดนพอ ปลากำลังหน่อย น้อยก็เก็บแล้วครับ โดนมาถือ เก็บปลา จะมาถือกับเป็นประโยชน์กับสัตว์ป่าแล้วครับ นกเป็นยางครับแล้วก็นกของอื่นอีกหลายอย่างอยู่นี่ เต็มเลยนี่จะเป็น จุดนอนจุดวางไข่น้ำล่ะครับ หลาย นก กระยางขาว ยังบ่ทันหมานเลยครับมื้อนี้ เงียบ ปลายังบ่ทันเข้าเหงาเลยครับ ยังรอมาจนที่อ้อมห้วยแล้วมัน ได้ปลาบ่กี่ตัว ลุ้นต่อไปครับลุ้นต่อไป นี่แหละครับเสียงยอ มาดูว่าสิหมานบ่หมานนะครับยกไปลุ้นไปซ้ำนี่ละ ให้กำลังใจกันครับสำหรับคนมักยอ ลุ้นไปนำกัน นี่ยังบ่ทันหมานเลยครับ ที่ได้ปลาไป แก้วบ่มื้อนี้คือเงียบแท้ ย่างจากฝั่งพุ่นอ้อมมาฮอดฝั่งนี้ ขึ้นไปฝั่งนี้แล้วครับกลับไปฝั่งนี้ยกฝั่งนั้นลองเบิ่งด้านเป็นแม่น้ำป่าสักนะครับ ริมแม่น้ำป่าสักลองเบิ่งเป็นจั่งใด น่าถือปลาครับทำเลดีหมายดี แต่บ่มีปลาปลาบ่อนอยู่แต่บ่ถือ ปลาบ่เข้ายอครับ ลุ้นมาจน รอบห้วยรอบบ่อละ ก็ต้องลุ้นต่อไปนะครับเซียนยอ ลุ้นต่อลุ้นต่อ ปลาชะโดครับชะโดน้อย เซียนยอก็บ่ค่อยมักถือยอมันได้ขาดเหมือนกันครับสำหรับชะโด เขายอต้องเอา กินกะ หมาแมวอยู่บ้านก็มีครับ บ่ต้องห่วง ชะโด กินก็แซ่บครับ หัวก็ให้หมาให้แมว เก็บเบิดครับขอให้ทำมา ยกข้ามมายกฝั่งแม่น้ำลองเบิ่งครับ บ่ทันหมานมื้อนี้ หมายน่าถือปลาก็บ่ถือครับเงียบ หมายใหม่ๆ เป็นหมายมาทั้งบ่อเล็กเบิ่งครับ เป็นจั่งใด คือบ่คือ เอ้า ยุ่ง ห้อยยุ่งดีๆมัดดีๆมัดสนมันก่อนเด้อเพราะว่า มันมืนเสียกัน มัดสนเสียก่อนขอดสนเสียก่อน ตัวเที่ยวขาดเกาะต่อ ใส่ปลา เปลี่ยนหมายมาอีก มุมหนึ่งครับอีกด้านหนึ่ง เป็นจังใด
ตั้งนานไม่ถึงเลือก
ต้นไม้หลายอยู่แต่ที่พอวางเนาะได้อยู่หมานบ่หมานรุ่นต่อ มื้อนี้ยังบ่ทันหมานครับ ยังบ่ทันได้ปลาพอต้ม หาไม้ไปเรื่อยๆซะนี่แหละครับยกยอหมานบ่หมานเลื่อน หาไม้หาทางไปเรื่อยจนก็ได้สบ พุ่นละแต่ว่าปีกายนี่มันแปลนได้ล่ะมันบ่มีต้นไม้
หรือว่า
ยางยกมันยางยกได้ทั่วด้วย น้ำพอต้นไม้พอน้ำมันแห้งอะต้นไม้มันเกิด มันเป็นร่องน้ำครับที่ลึก น้ำขามร่องน้ำไป น้ำแห้งหลายบ่ได้มาโดนเกือบเดือนนะครับ บ่รู้หมาย บ่ได้มาต่อเนื่องกัน ย้ายหลายมองหลายไม้แล้วยังบ่ทันหมานเลย ย้ายทางไปเรื่อยๆตอนใด ยัง เงียบอยู่ เพี้ยนเพี้ยน เพี้ยนตัว ตะเพียนถือเรื่อยๆสักนี่ก็ดีแล้วนะ มันเงียบโพดนี่ ไปมองเลยก็เงียบมองเลยก็เงียบแค่ เพียนกับตะเพียน มาแล้วตะเพียนสองตัว เพิ่งเจอตะเพียนมาสองตัวครับนี่นะ หาปลายากครับ ยังทันสบทาง ลุ้นไปเรื่อย เอ้าเพี้ยนเพี้ยน เพี้ยนหนึ่งตัว อย่างยุบยุบ เกาะเตะ โอ้ตะเพียนตะเพียนสองตัว โอ้กระมัง กระมัง สองตัว บ่ดินแห้งครับวะ
ไอ้น้อยน้อยน้อยฟัง
อยู่ ริมบ่อก็จะมีหางนกนะครับ พอสองหางแล้วครับเนี่ยหางนก ไข่ใหญ่อยู่ครับไข่ใหญ่กว่านกกระทาอีก หางละ4ไข่กับ8ไข่ครับนั้นเอาไปต้มกับอิ่มนะครับเนี่ย ไข่นก ปล่อยไว้ ไปขวนเขา ไว้ขยายพันธุ์ต่อ เจ้ายังได้หลายก็จูอยู่ จูไม่ได้จับปลาเลยเว้ย
จับบ้างไงจับบ้างย่างไปคุ
เจ้าจับเรื่อยๆอยู่นี่
เอานั่นเอาไป
ได้ปลานิ่นก็ได้ด้วยเนาะ
อันนั้นไปไว้แล้ว
โอ้ได้ปลานิ่นใหญ่พร้อม ได้อยู่นี่แต่
เอาไปไว้แล้วเมื่อเช้าน่ะอันที่ว่า
คือ ได้ โลนึงบ่ขาดดอกเจ้ามี2 โลอยู่ดอก จูบ่ได้ปลา
ไปไว้แก
มาหาเที่ยงบ่ค่อยหมานครับแต่ยายเบียดได้หลายอยู่
ได้ด้วยค่ะ
ได้อยู่เนี่ยปลานิ่น กีฬาได้หลายบ่
บ่ได้แยกโตปานนี้
แต่
ได้ด้วย
ปลาตะเพียนได้หลายบ่
ได้
ไอ้สุดอยู่
ได้อยู่โลนะ
ได้ไปนกใจว่าไปน่ะ
จัก อิดบ่ได้ปลาหลายโวนตัวใหญ่ปลานิ่นหมอ
ทางเบื้องต้นกันมาได้
เดี๋ยวสั่งเบิ่งให้
กิน 3 โลแค่นั้น
ผมว่าได้หลายอยู่เจ้า2-3 โลอยู่ ยายลาก็ได้3 โลอยู่ครับเห็นจูไว้นั่นคือเขา ได้อยู่โลนึง
เราบ่นั่นไปยังบ่ถึงบ่
บ่ถึงว่าเงียบปิดเลยนะเคยถึงอ่ะ
มันบ่เจ้า
แค่ก็โตป่าได้แค่
มีเบียดได้4 โลได้อยู่ดอกบางมันได้เกือบ3
กิโลได้อยู่แค่
โลครับได้เครื่องช่วงเช้าอีก
โอ้ แค่
โอ้ปลาตัวนี้ได้หนึ่งเจ้า
เอาตัวนี้
ผลงานตัวจูนบ่ได้
ปลากระมังก็ตัวใหญ่
ได้อยู่ดอกโลนึงรวมกันแล้ว
ปลากระมังบ่
มันก็ได้
เจ้า
คืออยู่
มาอวดหลาย
ปวดเลย
จูนบ่ได้
สร้างปลา
โอ้ยฮ้อนเต้น
นี่ เอาไม่อันเนี้ย
เอา กินข้าวง่ายทางเปลี่ยนทางไม่เบิ้งครับ
ไปยายไปทางก่อนยังกิน
เฮ็ดประเทศมาละ
บ่ค่อยหมานปานใด
เฮ้ย
เฮ็ดได้เบิดละ
ช่วงเช้า
บอกให้เทศ
ต่อช่วงบ่ายครับ เปลี่ยนหมายง่ายทางมา ข้างนอก เป็นยังไงรุ่นครับ เป็นยังไงรุ่นต่อหมานบ่หมาน นิลน้อย เจอแล้วครับปลานิล3ตัว เจอแล้ว ประเดิมช่วงบ่าย นี่หากินยากครับมื้อนี้กำลังพบปลานิล3ตัว ค่อย พอปลามื้อนี้ โอ้ยหมาน ลุ่นจนพุ่นแล้วครับเบิดเวลาพุ่นละเป็นยังไง ลุ่นไปเรื่อยๆ มาแล้ว ปลานิลตัวที่4ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ โอ้โหจะมาแต่ละตัวก็ กินเวลาเป็น หลายนาทีครับตอนนี้ ยัง ยิบยิบ เพียนครับตะเพียน ปลาใหญ่กับบ่อนอยู่ในน้ำน่ะตัวในบ่อนหลายที่แล้วเนี่ย บุยขึ้น ไก่ ตัวงามเลยปลามันมาก็ได้ อยากห้างหลาย ที่มาแต่ละเทีย มาแล้วมาแล้วครับหนึ่งตัว
ยังมันพูดไทยออกความ
ไข่แล้ว บ่ยัง <laughs> บ่ยังแล้วไข่ครับนี่แหละ ไข่แล้ว ปลาซ้ำนี่ อย่างจุ
โด
โอ้เน้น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  นิลใหญ่นิลใหญ่มาแล้วครับนิลใหญ่มาแล้วครับมาแล้วครับ
ไข่นกกระโด
มาแล้วมาแล้ว ตักบ่ได้จักเทียนี่ก็ได้ ตักไป เดี๋ยวจะออกหูขาด
โอ้โห
หูขาดทั้งหลาย เติมแล้วปลานิลใหญ่ ปลาสิว่าพ่อแล้วมือเนี่ยกำลังพ่อ ตัวแรกตัวใหญ่ๆ มาอีกแล้วหนึ่งตัวครับ หนึ่งตัวอีกหนึ่งตัว ตัวใหญ่ๆ ปกติมาโดนครับห่างๆโดนๆมา ยังดี ที่ค่ำจะได้เพิ่มกัน